สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันในหมวดภาษารับรู้นะคะ วันนี้ค่ะครูเก๋มานำเสนอกิจกรรม การเรียงลำดับน้ำค่ะลูกนะคะ เรียงจากน้อยไปหามากกันค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้จำนวนขวดที่มากกว่านะคะลูกจากคลิปก่อนนะคะ นี่ค่ะเด็กๆนี่คือขวดน้ำของเรานะคะ ที่ครูเก๋ได้คละระดับไว้นะคะลูกค่ะ เรามาเรียงกันเลยค่ะ จากน้อยไปหามากนะคะลูก นี่ค่ะเด็กนี่คือระดับน้ำนะคะ จากน้อยไปหามากนะคะเด็กๆค่ะ ค่ะ วัตถุประสงค์ของเรานะคะเด็กๆก็มีทักษะนะคะ การเรียงลำดับนะคะ รู้จักการสังเกตนะคะ ค่ะเด็กๆก็ลองไปฝึกทำกันดูที่บ้านนะคะลูก